สวัสดีเพื่อนๆทุกคนที่กดเข้ามาดูกันนะครับ อยู่กันในเกม Realms of Pixel Idle RPG เดี๋ยววันนี้จะพาไปลุยเขาวงกตบทที่ 7 กันนะครับ ก่อนจะไปลุยกันมาดูกิจกรรมถัดไปที่จะเข้ามาในสัปดาห์นี้ในวันอาทิตย์ที่ 21 นี้กัน เป็นกิจกรรมกังหันลม ในส่วนแรกก็จะเป็นภารกิจประจำวันต่างๆ ให้ทำสะสมคะแนนกิจกรรมกันนะครับ ส่วนที่ 2 ในรูปหอคอยกังหันลม จะเป็นการแลกเปลี่ยนไอเทม จากที่เราสะสมคะแนนมา หรือเติมเงินซื้อแพ็กเกจ เหรียญที่ใช้แลกในกิจกรรมต้องใช้ให้หมดในสัปดาห์นั้นๆไปนะครับ ไม่สามารถเก็บไว้ได้ แนะนำให้แลกของที่เราต้องการให้หมดเลย ส่วนที่ 3 กล่องของขวัญจะเป็นแพ็คข้อเสนอพิเศษต่างๆ ให้เติมเงินกัน มีทั้งกรอบรูปอวตาร ชื่อฉายาเท่ๆ ถ้าใครสนใจนะครับ
ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม Realms ราคาสุดคุ้มอยู่นะครับ ขอแนะนำเติมกับทางร้าน GOTJi Shop บริการเติมไว ใช้เวลาแค่ 1-3 นาที ใช้เพียงเลข Role ID เกมเท่านั้น ไม่ขอรหัสผ่าน ปลอดภัย 100%ระหว่างเติมเล่นเกมออนได้ตามปกติ แค่บอกว่ามาจากช่อง บีทูบบอล ก็รับโปรโมชั่นพิเศษกันไปเลยครับ ลิงก์เพจร้านอยู่ใน description นะครับ หรือแอดไลน์ไปที่ @gotjishop มีแอดนำหน้านะครับ
โอเค เราไปลุยเขาวงกตลึกลับบทที่ 7 กันครับ ในส่วนบทที่ 1-6 ถ้าใครยังไม่ผ่านสามารถไปหาดูย้อนหลังกันได้นะครับ เมื่อเข้ามาให้เรากดตีไปทางซ้ายเลยครับ มาเจอผี ตรงนี้ถ้าใครตีผีแล้วพลาดให้รีเซ็ตเล่นใหม่ไปเลยนะครับ ช่องด้านล่างผีจะมีไอเทมกระป๋องพักโขม กดใช้แล้วจะเพิ่มพลังโจมตี 2 หน่วยจาก 4 เป็น 6 นะครับ จะตีสลามตัวถัดไปได้พอดี ข้างล่างช่องสลามจะมีเลือดให้เติมอยู่นะครับ ด้านบนเปิดต้นไม้ไว้ ด้านล่างแถวนี้ก็จะมีอีกต้นหนึ่ง ไปต่อทางซ้ายเลยนะครับ หรือจะฟาร์มเลือดจากสลามด้านบนตรงนี้ก็ได้ครับ
กดไปทางด้านซ้ายต่อจะเจอค้างคาว ใช้ผึ้งจากต้นไม้ได้เลยครับ ช่องด้านบนก็จะเจอบอส กดต้นไม้ตัดเลือดจนเราพอสู้ได้ได้เลยครับ
ด่านที่ 2 เมื่อเข้ามาให้เราไปเก็บเลือดขวามือ จากนั้นเลือกลงมาด้านล่างจะเจอกับกล่อง อย่าเพิ่งเปิดนะครับ ให้เราไปทางขวาเก็บสลาม ไอเทมชิ้นนี้จะเพิ่มเลือดของเราเป็น 2 เท่า อย่าเพิ่งกดใช้นะครับ จากนั้นไปทางซ้ายมือของกล่อง จะมีเลือดให้เก็บเพิ่ม แล้วซ้ายสุดจะเป็นยันโจมตี 8 หน่วย เราจะมีเลือด 22 หน่วย ให้กดใช้ไอเทมเพิ่มเป็น 2 เท่าเลยครับ เลือดเท่านี้ก็พอจะจัดการบอสกันแล้ว ใช้ยันโจมตีบอส เลือดเราก็พอจะปราบบอสได้แล้วครับ ไปต่อกันด่านที่ 3 ครับ ให้เราลงมาด้านล่าง ตีกอบลินด้านซ้าย จะมีผักโขมเพิ่มโจมตี 2 หน่วย จากนั้นไปทางขวามือ แวะเก็บเลือดกับไอเทมตามนี้เลยนะครับ แล้วก็เปิดต้นไม้ด้านบนเอาไว้ เลือกมาล่างขวาจะเจอผี เราจะใช้ผึ้งที่ต้นไม้ก็ได้นะครับ ในคลิปผมกดตีไปแล้ว กดไอเทมเติมเลือดให้เรียบร้อย ก่อนจะไปสู้กับบอส ให้เราใช้เครื่องรางใส่บอสเลยครับ ตีบอสไป1ครั้ง เลือดจะเหลือ 2 หน่วย ใช้ผึ้งที่ต้นไม้จัดการได้เลยครับ
ไปต่อกันด่านที่ 4 ด่านสุดท้ายของบทที่ 7 กันครับ พอเข้ามาให้เราไปด้านบนจะเจอสมุดตอบข้อ B นะครับ เลือกเปิดทางตามนี้ก่อนครับ พอเปิดมาเจอต้นไม้แล้วด้านขวาจะมีไอเทมเพิ่มเลือดกดใช้ได้เลยครับ จากนั้นไปทางขวาของต้นไม้จะมีเลือดอีกขวด อย่าเพิ่งกดไปทางขวาสุดนะครับ ให้เราเลือกลงมาด้านล่างนี้ก่อน เมื่อเจอผีใช้ผึ้งจัดการได้เลยครับ ใช้ผักโขมเพิ่มพลังให้เรียบร้อย จากนั้นไปเปิดทางซ้ายบนเลยครับ จะเป็นเอลกดตีไป1ครั้ง แล้วใช้ยันสลับพลังโจมตีกับเลือด ทางซ้ายมือจะเป็นไอเทมเพิ่มเลือด2เท่า กดใช้ได้เลยครับ
บอสจะอยู่ขวาบนสุด ให้เราใช้ผึ้งตีบอสไปหนึ่งครั้ง เลือดบอสก็จะพอดีให้เราจัดการได้แล้วครับ
พอผ่านหมดแล้วทีนี้เรามาเก็บฉากเบื้องหลังกันครับ พลังของศัตรูจะอยู่ที่ 14 ล้าน แนะนำให้เก็บพลังมาถึง 10 ล้านก่อนครับ เงื่อนไขในการชนะ ห้ามเราตายมากกว่า 2 ตัว แนะนำให้หาสกิลอมตะมาใส่ติดตัวละครเราเอาไว้นะครับ
ก็ได้ฉากหลังกันมาแล้ว มอนตีแรงแต่ถ้าเราฟื้นคืนชีพขึ้นมา ก็เคลียร์เงื่อนไขแล้วครับ
ฉากหลังของบทที่ 7 จะเป็นความรกร้างแดนมังกรนะครับ เป็นฉากทะเลทรายสวยๆ แบบนี้เลย ถ้าเพื่อนๆชอบอย่าลืมหามาใส่กันนะครับ
มีโค้ดมาแจกของฟรีกันด้วยนะครับ กรอกตามได้เลย หรือจะก๊อปจาก description มาใส่เลยก็ได้นะครับ แจกเป็นเพชร 200 กับบัตรสุ่มตัวฮีโร่ 4 ใบฟรีๆ กันไปเลยครับ
โค้ดนี้ใช้ได้ถึงวันพฤหัสที่ 25 นี้นะครับ อย่าลืมใช้กันนะครับ
ฝากร้านเติมเกม GOTJi Shop เติมได้ถูกกว่า แค่บอกว่ามาจากช่อง บีทูบบอล ก็รับโปรโมชั่นพิเศษกันไปเลยครับ ลิงก์เพจร้านอยู่ใน description นะครับ หรือแอดไลน์ไปที่ @gotjishop มีแอดนำหน้านะครับ
ก็จบกันไปแล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ